ไอ้ก็แสนดี ไม่ใช่แสนดี สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดี
สนุกสนาน
ไว้เจอกันนะครับผมนี่
ครับเด้อ
enjoy
ครับ
ครับ
วันนี้วันนี้วันนี้ปกติอยู่เนาะ
วันนี้ปกติครับวันนี้ผมเมาเนี่ย
โอ้โห ไก่ทอดของเรามาแล้วน่ารับประทานมากเลยนะคะ อย่าแย่งกันนะคะ ได้กันทุกคน
ตอนนี้จับตรงข้างได้เหรอหน้าห้างหน้าจังเนาะ สวัสดีครับ อ่า วันนั้นวันนั้นมืดวันนี้แจ้งหน่อยนะ อ่า
ทำไมกินแค่นี้ละอ๋อมีเยอะแยะอาหารจีนทางนู้นนะไปเร็ว
เนื้อมีเนื้อย่างเกาหลี
เนื้อย่างเกาหลีก็มีไปเอาเลย
เอ้หมูย่างเลย
โอ้โห ฝั่งเกมสนุกสนานกันมาก สนุกสนานกันมากมาย
คือเดือดใช่ไหม โอเคสวัสดีครับก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามาอยู่ในงานคริสต์มาสที่คริสตจักรพระพรที่ชื่อว่า A Story to Tell เรื่องมีอยู่ว่าแต่ก่อนเราจะไปรู้ว่าเรื่องเป็นยังไงเรามาดูก่อนว่าอาหารมีอะไรบ้างเพราะเราได้ข่าวมาว่าอาหารมีเยอะมากเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนำพาทุกคนไปดูก่อนว่าอาหารมีอะไรบ้าง ซึ่งอาหารนี้ก็หลากหลายนะครับมาจากพี่น้องของเราที่ช่วยในการจัดเตรียมมานั่นเองนะครับ
โอ้โห ตอนนี้รางวัลใหญ่ของเราออกแล้วนะคะ
เริ่มที่อันแรก สวัสดีครับวันนี้มาทอดด้วยตัวเองเลยนะครับผม
เอ ใหญ่ของเราออกแล้วค่ะ
อ่า ขอขอขออนุญาตชิมหน่อยได้ไหมครับว่ามันว่ามันเฟรนช์ฟรายนี่มันกรอบหรือเปล่า
โอ้โห สาวน้อยของเรานะคะได้รางวัลใหญ่นะคะ
เอาเลยเอาไหม
ได้เอไปครอบครอง
อ่า กรอบกรอบจริงกรอบจริงเนี่ย
สุดยอด
อันนี้ก็เริ่มเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับเราเรียกน้ำย่อย
สาวน้อยดีใจด้วยนะคะ
อ่า ถัดมาเอาอันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
ได้รางวัลใหญ่เลยวันนี้
อันนี้เป็นอ่า
ขอบคุณมากครับผม เออวันนี้อ่ะ
นี้นะคะ
ให้นั่งนี้อ๋ออันนี้
เชิญแขกผู้มีเกียรติ
สวัสดีนะสวัสดีที่นี่นะครับ
ค่ะ
วันนี้
ได้ด้านนี้ได้นะคะ
มีตำอะไรบ้างครับวันนี้
มีตำไทยตำปูปลาร้าตำซั่ว
โอ้
ไก่ทอด
ด้านนี้มีนะคะอาหาร
อ๋อ ส้มตำขาดไก่ทอดไม่ได้เนาะอันนี้
ของเรา ทางด้านนี้มาตักได้เลยค่ะ
มีครบเลยเนาะมีครบเลยใครอยากอยากสายปลาร้าไม่ปลาร้าได้หมดเลยนะครับ
ขอให้ด้านนี้เรานะคะเป็น
โอมาฝั่งนี้
อาหาร
สถาปนิกหนุ่ม
หลากหลายมากค่ะ
มาพร้อมกับอะไรไข่เจียวเลยนะฮะขอบอกไข่เจียวเลยนะ
ในแต่ละโซนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ไข่เจียวคุณไป
เฟรนช์ฟรายไก่ทอด
ไปอยู่ไหนครับไป เอ้ ย
ไข่เจี
ขอขอพลิกทีเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้เห็นไม่ทันไม่ทัน
เตี๋ยวผักโบราณด้านนี้โอ้โหน่าอร่อยมาก แต่คนไม่โบราณนอนค่ะสวย
นี่ นะ อ่ามาตรงนี้
้ น้ำพริก
มันโบราณยังไงเหรอครับผม
งาค่ะของบ้านเอ็มน่า
มันทำมานานอ๋อไม่ใช่
มากเลยค่ะ
ทำจากทำด้วยเตาถ่าน
อ๋อทำด้วยเตาถ่านเราหากินยากนะครับสมัยนี้เพราะตอนนี้เราใช้เตาแก๊สทั้งนั้น
แล้วก็แซนด์วิช ชีส
อันนี้เป็นเตา
เดี๋ยวต้องมาลองอ่าห้ามพลาดนะครับมีทั้ง
ทุกท่านมารับ
ใครชอบเส้นเล็กก็มีเส้นใหญ่ก็ได้นะครับผมโอเค
ถ้วยชามด้านนี้ได้เลยนะคะ
เชิญเลยครับผมเชิญเลย อ่า ของคาวแล้วเดี๋ยวมาตัดด้วยผลไม้ได้ตรงนี้นะมีส้มเขียวหวานสวยๆแล้วก็องุ่นแซมเล็กน้อยนะฮะ โอ้มาตรงนี้ อันนี้มาขายอะไรครับเนี่ยอันนี้วันนี้มีอะไรมาครับเนี่ย
น้ำพริกผักสดค่ะ
น้ำพริกผักสดครับผมน้ำพริกผักสดโหวันนี้มาทั้งสวนเลยนะครับเปิดทั้งสวนเลยวันนี้ ถูกใจสายสุขภาพนะครับมีทั้งมีผักหลากหลายชนิด
หมูกระทะ
มาแซมแนมกับน้ำพริกจัดจ้านต้องลองเขาเรียกน้ำพริกเลยนะครับน้ำพริกอาข่าใช่ไหมครับผมอ่าต้องอย่า
นี่อะไรนะคะ
อย่าพลาดนะครับลองได้
งูเสฉวนว้าวน่ารับประทานสุด
มาตรงนี้ก็เบาๆเบาๆหน่อยเนาะมี
ทุกท่านสามารถ
คุกกี้มีเบเกอรี่แล้วก็ลูกชิ้นทอดพองๆนะครับเออ
อาหารด้านนี้ได้นะคะ
โอเค
เขียว
อ่าตรงนี้ก็เข้ามาแล้วก็รับจานตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะไปตักอาหารที่อร่อยๆของเรานะครับ
ค่ะ
เอแล้วมา อันนี้แค่ครึ่งนึงอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาอีกครึ่งหนึ่ง อร่อยไหมฮะ <laughs> อ่าตรงนี้เรามาดูที่ลายบุฟเฟ่ต์บ้างนี้เรามีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยนี้
各位朋友，
หมู
我们来参加
มะนาวหมูมะนาว
哦，这是你们
เออหมูเน้นมะนาวเนื้อนะครับแล้วก็น้ำพริก
来了，
ลงเรือแต่วันนี้เอาขึ้นมาบนบกก่อนนะครับอันนี้นะ
他就会发给你一张
แล้วก็
本，
อ่าน้ำพริกแล้วมีผัดผักรวมแล้วก็อันนี้อะไรครับ ต้มยำไก่ต้มยำไก่นะฮะ
那你就可以到各个摊位那边去
อ่ะ โอ้หลากหลายนะวันนี้
啊，那张副本你可以拿到呃左手边这边，
เนี่ย อ่ะ เมื่อกี้อาหารไทยไปแล้ว
可以拿去
นี่เราอ้าวแวะตรงนี้ก่อนเขาบอกว่าซุ้มนี้อร่อยอร่อยใช่ไหมครับ
去那边拿，
อร่อยอร่อย
等下我们有
น้ำพันช์นี้มัน
嗯，
ไม่อร่อยยังไงครับไหน
不同的摊位。
มันอร่อยหมดเลยเขาเนี่ยยืนยันจากคนทำเพราะนั้นห้ามพลาดวันนี้นะครับ น้ำพันช์นี้ ต้องมาต้องมา อ่าเรามีอาหารไทยไปแล้วเรามาฝั่งอินเตอร์กันบ้างอ่าเพราะเราไม่ใช่มีแค่คนไทยเรามีคนจีนด้วยตรงนี้ อ่าหมูเกาหลีนะอันยองเซโอเออ อะไรอ่าหมูย่าง จากคนเกาหลีแท้ๆเลยนะหมูแท้ๆเลย
来的隔壁
อ่าทั้งหมูย่างทั้งกิมจินะฮะ
饮料，有饮料，还有一些的
อ่า
餐在这里哦，我们
วันนี้คนแน่นเลยอะไรเขามุงดูอันนี้อะไรกันนะครับนี่เราขออนุญาตมุงได้ไหมครับอะไรนะฮะ
有
หมาล่านะหมาล่าใครชอบใส่ใครชอบแซ่บก็มาหมาล่าตรงนี้ได้โอ้อันนี้ปั้นกันสดๆเลยนะฮะปั้นกันสดเลย อ่า dumpling อ่าเกี๊ยวนะเกี๊ยวอ่าอันนี้
ภาษาไทย
เกี๊ยว
เกี๊ยว
เกี๊ยวอ่าเกี๊ยวเกี๊ยว
有那个
อ่าเกี๊ยวนะครับโอ้อันนี้
ร้อยร้อยเกี๊ยว
อ่า ปั้นสดๆกันตรงนี้เลยรับรองอร่อยชัวร์นะฮะ แล้วก็อันนี้ ก๋วยเตี๋ยว อะไรสักอย่าง อ่าก๋วยเตี๋ยวเมาเสฉวนนะก๋วยเตี๋ยวเสฉวนโอ้ มีทั้งมีทั้งเกาหลีทั้งจีนทั้งเสฉวนมา เยอะเลยนะครับแล้วก็โอ้ยอันนี้ อันนี้อะไรครับ ชาวใช่ไหม
炒炒炒炒粉。
ชาวเฟินผัดก๋วยเตี๋ยวจีน ผัดก๋วยเตี๋ยวจีนนะครับ แล้วก็ วันนี้หลากหลากหลายนะครับหลากหลายเรา อิ่มอร่อยกันแล้วก็อย่าพลาดนะครับเดี๋ยวเรานอกจากทานข้าวกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปแล้วก็จะมีกิจกรรมบนเวทีอีกต่างๆมากมาย อะไรนะ อ๋อ ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเดินผ่านมาได้ยินเสียงอะไรดังๆใช่ไหมฮะ
อาหารแห่งค่ำคืนนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยเกือบทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างอร่อยแน่นอนนะคะ
เอา แวะทักทายวันนี้อันนี้มีอะไรอะไรบ้างครับเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างครับ
อร่อยไหมฮะอร่อยไหมฮะ
ก็น่าทานอร่อยมาก
อร่อยนะครับ อ่ะ เราพามาดู เหมือนเหมือนกันเหมือนกันนั่นคือเราพามาดูข้างบนเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรดังมากเลยเขาทำอะไรกันตรงเนี้ยครับ
ไข่ภาษาคริสต์มาสค่ะ
อ๋อ โหเรารางวัลใหญ่ออกไปแล้วเหรอ ออกไปแล้วหนึ่งตัวโหเนี่ยครับเรามีอันนี้ขนมาทั้งหมู่บ้านแล้วครับรางวัลนี้เนาะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมา มามางานคริสต์มาสที่คริสตจักรพระพรไม่เพียงแค่อิ่มท้องแต่ว่าได้ของติดมือไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่ความสุขสนุกสนานแน่นอนครับวันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวไป กินบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เดินผ่านมาท้องร้องโจกๆแล้วเห็นคนกินเราก็อยากกินบ้างงั้นผมแค่ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ Merry Christmas ครับ